เปิดนาทีน้องปีใหม่ ทำแบบนี้ในวันลอยอังคารคุณตา เห็นแล้วรู้เลยโตมาอย่างดี สืบเนื่องจากประเด็นที่แอฟทักษอรสูญเสียคุณพ่ออนุสรณ์ ภักดิ์สุขเจริญ โดยวันเสาร์ที่ เจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาเป็นวันฌาปนกิจคุณพ่อ วันอาทิตย์ที่ แปด ตุลาคมที่ผ่านมาก็จัดพิธีลอยอังคาร โดยทางด้านคุณแม่หมีแม่เลี้ยงของสาวแอฟ ได้โพสต์ภาพลงอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมระบุแคปชั่นว่า Goodbye is not forever I love you ในขณะที่พี่เปิ้ลผู้จัดการของสาวแอฟได้เคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวเผยบรรยากาศลอยอังคารคุณพ่อพร้อมระบุแคปชั่นว่ามาส่งคุณตาค่ะ นอกจากนี้ได้มีการเผยภาพน้องปีใหม่ยืนโบกมือลาคุณตา ทางทีมงานทันดาราต้องขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวอีกครั้งนะคะ